สวัสดีค่ะพี่น้อง รายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะฮาเลลูยา รากาเซโฮโรฟอรากาเซ ในสดุดี136ข้อ24และทรงช่วยเราให้พ้นจากบรรดาศัตรูความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงนิรันดร์มาอธิษฐานก่อนค่ะ Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our debt as we also have forgiven our debtors. And lead us into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เทิดทูนสักการะขอให้อาณาจักรของพระองค์ได้รับการสถาปนาไว้ ขอให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในโลกเช่นเดียวในสวรรค์ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์หลายในการวันนี้ ขอทรงยกหนี้ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเหมือนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายยกหนี้ผู้ที่เป็นหนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเช่นกัน และขออย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายล้มลงเมื่อถูกทดลองแต่ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากมารร้าย เหตุว่าราชอำนาจฤทธิ์เดชพระสิริเป็นของพระองค์สืบไปเป็นนิจอาเมนฮาเลลูยา และขอพระเจ้าเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเถิดเพคะหากลูกทุกคนทำผิดเรื่องไรกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าค่ะ พวกเราจะไม่ทำผิดบาปอีกต่อไปจะดำรงอยู่ด้วยพระวิญญาณทรงนำทั้งสิ้น โอพระบิดาขอพระพรหลั่งไหลมาจากสวรรค์วรคเซให้ลูกๆทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในการเฝ้าเดี่ยวในการแชร์พระคำนำสุขนี้ให้กว้างไกลไปทั่วโลก เจิมคนหลงให้กลับจิตคนทำผิดให้กลับใจเพคะ ทุกคริสตจักรช่วยกันแชร์ พระพรนี้เพราะพระเจ้าจะมาแล้วขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยา Thank Jesus, praise Lord, praise Lord. ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้านะแมวมันสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าช่วยคนให้รอดคนตาบอดก็ให้ได้ คนใบ้ก็พูดได้เป็นโรคไรให้ได้ทั้งเพ สรรเสริญพระเจ้านะแมวมันสรรเสริญพระเจ้า ขอกราบคุกเข่าลงแทบพระบาท เร่งประกาศข่าวพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ เพื่อให้ทุกชาติชนได้พ้นบึงไฟ กลับใจใหม่มาพระเจ้าก่อนหมดเวลา วางมืออธิษฐานผ่านไปให้คนทั่วโลก ให้หมดโรคหมดภัยในโลกลา เพราะพระองค์ทรงนำตลอดเวลา ทุกชีวามาสรรเสริญพระเจ้าให้ดังก้องโลก อาเมน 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 ผู้ใดอยู่ในพระเจ้าทุกคำจะมีแต่สันติสุข ไม่มีโรคภัยไม่มีทุกข์มีแต่สุข มาร้องเพลงสดุดี เพิ่งแต่งเมื่อกี้นะคะ พระเจ้าให้แต่งเมื่อกี้ตอนแม่เพ็ญกวาดขยะอยู่นะคะ ผู้ใดอยู่ในพระเจ้าทุกค่ำเช้ามีสันติสุขท ที่ขอบพระคุณพระเจ้าทุกวินาทีในทุกที่มาสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า เอาใหม่อีกครั้งนะคะเพลงนี้พระเจ้าให้แต่งเมื่อตะกี้นี่เองนะคะ ผู้ใดอยู่ในพระเจ้าทุกค่ำเช้ามีแต่สันติสุขไม่มีโรคภัยไม่มีทุกข์มีแต่สุขมาร้องเพลงสดุดีผู้ใดอยู่ในพระเจ้าทุกค่ำเช้ามีสันติสุขทุกที่ขอบพระคุณพระเจ้าทุกวินาทีในทุกที่มาสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ไม่มีรักใดๆที่ยิ่งใหญ่กว่าใครในโลกนี้เท่าพระองค์ที่ทรงพลีชีวีเพื่อไถ่บาปเรา ให้ทุกคนเชื่อฟังทั้งถ่อมใจมุ่งตามไปให้สุดใจในจนทุกเรา ไม่มีใครรักจริงที่ยอมตายแทนเราจงรับเอาความรักแท้จากพระเยซู ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ลาลาติยาซีโอฟาราซียาเซเรเซ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาเชื่อพระเจ้ากันทั่วโลกาพาสุขสันต์โจรไปนั่นแหละให้หมดให้เม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นสองเชียงฝ่าผ้าเปรียงลงมาก็อย่าหวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี่คุ้มครองถ้าแม่พระเจ้านี่คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองพี่น้องที่สัตย์ซื่อมือสะอาดที่ถ่อมใจนะไม่เย่อหยิ่งไม่อวดตัวไม่อวดรวยนะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา ขอบคุณลูกเจ้าเอลูกแชร์แหล่ด้วยนะพระเจ้าอวยพรนะลูก ข่าวก็เหมือนเดิมนะคะพี่น้องที่ว่าใครจะ เช็คเรื่องไอ้อะไรนะเงินนั้น เช็คไปที่ประชาชนนะเช็คไปที่ 0211 111 1122 1122แล้วก็กด2นะพี่น้องนะ นั่นแหละเช็คตังที่ว่าได้รับจากรัฐบาลนะประชาชนทั่วไปกดไปเบอร์เนี้ย หอบ แล้วก็มีข่าว ฝนตกทั่วทุกภาคยังเหมือนเดิมนะ แล้วข่าวแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็ข่าวที่ว่า จับคนไทยได้ที่ว่าไปเป็นอะไรนะ เอาชื่อเรานามสกุลเราเสร็จแล้วก็บัตรประชาชนเราเหมือนขายตัวไปที่ ปอยเปตฝั่งนู้นเนี่ยเสร็จแล้วก็กลับมาเข้าไทยก็ถูกจับนั่นแหละ โอ้ยอย่าไปทำพี่น้องไม่มีตังก็ไม่ต้องไปทำนะ ไม่มีตังก็ปลูกผักปลูกหญ้าขายอย่าไปทำอย่างนั้นเหมือนไปหลอกคนทั่วไปนั่นแน่ เขาเอาชื่อเราเสร็จแล้วเขาก็มาทิ้งในไทยไม่ได้ใยดีเลย เขาให้ไปตอนแรกไปนะไปดีแน่ พอไปเสร็จแล้วได้ตังคน 2,000 เองพี่น้องไม่คุ้มกัน นะ เหมือนกับขาย อะไรนะขายบัตร ขายตัวขายบัตรประชาชนนั้น เสร็จแล้วก็ได้แค่ 2,000 เสร็จแล้วเขาไปหลอกได้เป็นล้านโอ้พี่น้องหลอกประชาชนคนไทยมั่งคนต่างชาติมั่งเห็นไหมอย่าไปทำ เหมือนกับเราไปสนับสนุนให้เขาทำชั่วนั่นแน่ เราจะจับคนชั่วอยู่แล้วพระเจ้าจะจับคนชั่วอยู่แล้ว เราเป็นคนดีมีคุณธรรม ของชาติของแผ่นดินเราต้องผดุงคุณธรรมไว้อย่าไปขาย ไม่มีตังก็ไม่ปรือพระเจ้าเลี้ยงดูเองนะ อย่าไปทำทางทุจริตไม่เอาเพเขาหลอกตอนแรกไปได้เงินเดือนดีว่าไปกันได้ไปกันเป็นแถวเลย 7-8 คน คนไทยหนีไปทาง เล็ดลอดทางธรรมชาติอะไรเงี้ยเสร็จแล้วปรากฏว่าพอเขา เอาสิทธิ์ไอ้เขียนชื่อสิทธิ์นะเขาก็ได้ตังค์สิทธิ์แล้วก็ ส่งคืนโอ้น่าสงสารนี่พี่น้องแต่ละคนนี่ลำบากกันนะ ลำบากกันสุดๆขายของก็ไม่ออก แม่ค้านั่งเหากันเป็นแถวนั่นแหละ นั่นแหละ ยุคนี้เศรษฐกิจ ลำบากพี่น้อง เมื่อวานลูกหลานก็ยังมายืมตังค์ไม่เป็นขนาดไม่เป็นไม่มีเงินเดือน ยังมายืมไป 2,000 <laughs> หวัดดี ลำบากกันสุดๆแต่พี่น้องตอนนี้นะ พระคำเอาพระคำของพระเจ้าดีกว่าสดุดี132ข้อ12 If your son will keep my covenant and my reminders that I shall teach them, their son also forever will sit upon your throne นะ พระเจ้าบอกว่าหากลูกหลานของเจ้ารักษาพันธสัญญาของเราและรักษากฎเกณฑ์ที่เราได้สั่งสอนเขาลูกหลานของพวกเขาจะนั่งบัลลังก์ของพระเจ้าสืบไปเป็นนิจฉะนั้นให้ปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้าดีกว่าได้นั่งบัลลังก์ ร่วมกับพระเจ้าพันปีดีกว่าพี่น้องดีกว่าไปเที่ยว กินกามเกียรติสุรานารีภาชีกีฬาบัตรทางโลกไม่เจริญมีแต่ทางสุดสุดสุดตังไม่มีนะ หากลูกหลานรักษาพันธสัญญาทำตามทุกอย่างก็ได้นั่งบัลลังก์สืบไปเป็นนิจนะฉะนั้นมานั่งบัลลังก์ของพระเจ้าสืบไปเป็นนิจดีกว่ามาทางพระเจ้าดีกว่าทางพระเจ้าบริสุทธิ์ที่หยุดบาปดีกว่านะพี่น้องนะสดุดีบทที่25ข้อ10 On the path ทางทั้งสิ้นนั้น of Yahweh ของพระยาเวหรือของพระเจ้าของเรา are loving kindness มีแต่ความรักมั่นคง and trueness มีความซื่อสัตย์ for those observing รักษาเมื่อคนรักษา his covenant พันธสัญญา and his reminder และท่องจำพันธสัญญารักษากฎเกณฑ์ของพระเจ้าแล้วก็นั่นแหละ ทางทั้งสิ้นขององค์พระเจ้าเรียบร้อยความรักมั่นคง ทางของพระเจ้าเปี่ยมด้วยความรักมั่นคงความซื่อสัตย์แก่บรรดาผู้ที่รักษากฎเกณฑ์และพันธสัญญาของพระองค์เนี่ยรักษาทุกวันทำตามทุกวัน แล้วทางซื่อสัตย์ ทางเที่ยงธรรมทางที่มีความรักมั่นคงนี่แหละทางนี้ทางเดียวเท่านั้นพี่น้อง ที่ได้ผลที่เกิดผลมากมายนะคะ ทางพระเจ้าจำไว้มีรัก เมตตาและซื่อสัตย์ ถ้าทางอื่นมันไม่มีแบบนี้อะพี่น้อง มีรักแป๊บเดียวแต่ของพระเจ้านี่รักนิรันดร์นิรันดร์นิรันดร์กาลเห็นไหมรักตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาเนี่ย ใช่ไหมแล้วตลอดไปถึงบรรพบุรุษ กี่รุ่นมาแล้วพระเจ้ารักเพและถึงลูกหลานเหลนหรือเลือล่าลูด สดุดี18ข้อ25 with someone loyal loyal แปลว่าซื่อสัตย์นะ You will act a loyalty with the faultless able body man you will deal faultlessly เห็นไหมต่อผู้ที่ซื่อสัตย์จะสำแดงพระองค์ว่าซื่อสัตย์ต่อผู้ที่ไร้ทิฏฐิก็สำแดงว่าไร้ทิฏฐิเห็นไหม คนไหนที่พระเจ้าเห็นว่าซื่อสัตย์พระเจ้าทรงสำแดงเห็นไหมเหมือนไม่เป็นนะพระเจ้าสำแดงมงกุฎสวรรค์ให้วันที่21กรกฎาคม20เพราะไม่เป็นซื่อสัตย์ในการเฝ้าเดี่ยวในการแชร์พระคำนั่นเองเนี่ย แม่เพ็ญให้ดูทุกวันคนที่เห็นแล้วอย่าเพิ่งเบื่อนะเนี่ยสำแดงให้เห็นไหมพระสิริเทลงมาเต็มหัวเหมือนไฟเนียงเลยพี่น้อง แล้วก็มงกุฎสวรรค์เนี่ยพระเจ้าทรงสำแดงให้เห็นตั้งแต่วันที่21กรกฎาคม20เนี่ยนี่25แล้ว5ปีแล้วพี่น้องจริงไหม5ปีพระเจ้า ส่งลงมาเนี่ย เนี่ยพระเจ้าอยู่นี้ส่งลงมาเห็นไหม พระเจ้าอยู่ทุกหนทุกแห่งพี่น้อง แต่พระเจ้าทรงทำอัศจรรย์ให้เห็นสำแดงอัศจรรย์ให้เห็นเห็นไหมเนี่ย พระเจ้าทรงสำแดงแก่คนที่ซื่อสัตย์ผู้ไร้ที่ติ พระองค์ทรงสำแดงแก่ผู้ไร้ที่ติ ฉะนั้นเราบริสุทธิ์นะให้ไร้ที่ตินะพระเจ้าจะสำแดงเหมือนโมเสสพระเจ้าทรงสำแดงเห็นไหมอ่ะชี้หิน ออกมาเป็นน้ำให้เราดื่มกินได้เห็นไหมอ่ะขอบคุณพระเจ้าปรบมือถวายแก่พระเจ้าเห็นไหมทรงสำแดงมากมายดาเนียลเนี่ยอยู่ใน ถ้ำสิงโตวันนี้ พระเจ้า ปิดปากสิงโตไว้เห็นไหมไม่กัดเห็นไหมนี่สำแดงอัศจรรย์ให้เห็น ฉะนั้นมีมากมายหลายเรื่องราวพี่น้องประกาศไปเรื่อยนะคะ พระเจ้าให้เพลงวันนี้ หากซื่อสัตย์บริสุทธิ์และยุติธรรม ทุกเช้าค่ำจะเห็นพระพักตร์ของพระองค์ จิตใจให้ใฝ่ซื่อตรงรักพระองค์สุดจิตสุดใจ แล้วพระองค์จะทรงนำทางพบความสว่างที่ยิ่งใหญ่ ให้ดำเนินไร้ที่ติทุกที่ไป ทรงให้มีชัยในทุกชีวิตที่มีพระเจ้า อาเมน ต่อไป จงซื่อสัตย์ปฏิบัติดีนี้เห็นพระเจ้า ทุกค่ำเช้าพระองค์ทรงสำแดง ให้เห็นอัศจรรย์นั้นทุกแห่ง ทรงสำแดงแก่คนทั้งปวงที่ชอบธรรม ขอให้บริสุทธิ์ยุติธรรมในใจท่าน ในทุกการให้พระองค์ทรงนำจิตใจให้สุขใสประเสริฐเลิศล้ำ พระองค์ทรงนำให้มีชัยตลอดกาล อาเมน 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 เห็นไหมพระเจ้าทรงนำตลอด เหมือนแม่เพนนี่พระเจ้าทรงนำตลอด ต่อไปเพลงที่พระเจ้าให้อีกนะคะ ใจเที่ยงธรรมทรงนำความสุขให้ครบ จะได้พบความสุขที่แท้จริง ใครซื่อสัตย์ปฏิบัติดีพร้อมทุกสิ่ง พบสุขจริงในชีวิตคริสเตียน ขอทุกคนมาประพฤติตามพระเจ้า ทุกค่ำเช้าเฝ้าอดทนและพากเพียร อ่านพระคัมภีร์นี้เฝ้าอ่านเขียน จงหมั่นเพียรเรียนรู้พระเยซู ทรงอวยพรชัย อาเมนฮาเลลูยานะคะ ขอบคุณพระเจ้า ประกาศโรโกเชแล้วอย่าลืมวันนี้อธิษฐานให้ God bless us and heal us go back to normal because God is above all นะพระเจ้าเหนือทุกสิ่งนะอธิษฐานกันพันนี้ทุกวัน ขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกา ให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามทุก ทั่วล่า เพราะทุกชีวีที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วลงบึงไฟนรก ไม่เป็นไปเห็นมาแล้วถึงบอกทุกวันอยากให้พี่น้องเปลี่ยนใจมาหาพระเจ้ายังทันเวลาอยู่ตอนนี้พระเจ้าจะมาแล้ว ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซู ขอบคุณพระเจ้าที่ให้เห็นและมาบอกพี่น้องได้ ช่วงนี้อธิษฐานรับเชื่อกันนะคะรับเชื่อเสร็จไปรับบัพติศมาซะจะได้เป็นคนใหม่ในพระเยซูที่แท้จริง พูดดังๆเลยค่ะข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจด้วยชีวิตลูกผูกผิดบาปมานานผีซาตานมาแย่งใจไปเคยทำผิดบาปขอสารภาพกลับใจขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าข้าพระบิดาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิตเปลี่ยนจิตใจใหม่ชุบชีพใหม่ปลดบาปและคำสาปแช่งปลดพันธนาการผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมา ขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์หยุดบาปเวรกรรมทำแต่สิ่งดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลูกเชื่อว่า พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระเยซูทรงมรณา3 วันก็ฟื้นคืนพระชนเพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรมให้พ้นบาปและคำสาปแช่งให้พ้นบึงไฟนรกลูกขอรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไปขอพระองค์ทรงอวยพรชัยลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อขอบพระคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าปรบมือถวายแก่พระเจ้าปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยนะเลิกบาปให้หมดพี่น้อง ช่วงนี้อธิษฐานเปิดประเทศไทยประเทศทั่วโลกพี่น้องที่เจ็บป่วยมือขวาวางบนหัวเลยนะคะพระคาสโกโดโกฟานิฟนงานเจฮานกันเชขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณภาษาแปลกๆที่พระเจ้าชักปากไม่เป็นให้พูดไม่ใช่บทสวดค่ะละกาเตโฮเรมฟายวาลกาเชโนโกฟอเรกันเซ ละตะโกฟอเรกาฟาในกันแซนันโกฟอยังเชนกาเชโนโกฟอละกาซานังกาเซอากาเชโนโกฟอ ขอพระเจ้าเทพระพรลงมาประกาศซิโกซี และขอพระเจ้าขจัดภัยพิบัติในโลกนี้ให้ออกไปให้หมดเพคะพระกาชิโกฟาในกันเซสิ่งชั่วร้ายในโลกนี้ออกไปให้หมดเพคะให้พระเจ้าเผาเหมือนเมืองบาบิโลนเมืองโกโมราเพคะพระกาชิโฮเดียงฟาในกันเซให้สงครามหมดไปการไหว้รูปเคารพหมดไปแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้หมดไป แก๊งแต่งตัวโป๊ให้หมดไปแก๊งสัมสนทางเพศให้หมดไปแก๊งที่หลอกคนไปข้ามประเทศไปเอาชื่อเอาบัตรนั้นให้หมดไปโวชีตะกะเซ แก๊งที่ดักฟังเสียงให้หมดไปโอ้พระบิดาช่วยด้วยเถิด เพราะทุกอย่างอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าและกะชิวูตะโกโฟเพราะคนหลอกลวงมากมาย วุฒกะเซไม่มีใครจริงใจสักคนเดียวโลตโกชีตะกะเซยกเว้นพระเจ้าพระเจ้าจะจริงใจรักไม่เปลี่ยนแปลงรักมั่นคงพระกาลคชิวนุโกเซถ้าใครมีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ที่ใจแล้วจะรักมั่นคงและกชิวโฮโดโกฟาในกฟาในกชินกซันในกเซ โอ้พระบิดาช่วยเปลี่ยนโลกนี้ให้เป็นแดนสวรรค์เร็วๆลูกโกชิโฮโดโกฟาในกซันกาชีคนสวรรค์ให้หมด เป็นคนสวรรค์ให้หมดเพคะพระกาชิโกโดโกฟาทุกคริสตจักร ให้สร้างแผ่นดินสวรรค์เกิดไวๆพระกาลคุเชพระเจ้าจะมาแล้วพระคเซอย่ามัวนอนหลับทับสิทธิ์ในการเป็นลูกพระเจ้า ไม่ยอมประกาศข่าวประเสริฐไม่ยอมแชร์พระคำนำสุขนี้ให้กว้างไกลไปทั่วโลก นั่งกอดมืออย่างเดียววันๆกอดมือนั่งรอพระเจ้าอย่างเดียวก็ไม่ได้พี่น้องต้องแชร์พระพรแล้วก็ประกาศข่าวประเสริฐกล่าวพยาน <coughs> ประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าให้กว้างไกลไปทั่วโลกเพื่อผู้คนจะได้กลับจิต หันจากบาปมาหาพระเจ้ายังทันเวลาประกาศโกโรโกฟอนงฟานิกเช ขอพระเจ้าเทพระพรลงมาให้ลูกเจ้าเอลูกแชร์แลและลูกๆทุกคนที่ฟังคลิปนี้และแชร์ต่อเป็นท่อพระพร บางคนก็ไม่ เข้าเฝ้าไม่ปฏิบัติตามลูกโกชีกะซีห่วงลูกห่วงหลานห่วงงานสังคมห่วงทรัพย์สมบัติอยู่เห็นไหมมาเฝ้าแค่เพียงแค่สองคนที่เฝ้าอย่างเงี้ย ลูตโกฟูรกะเซวันนี้เฝ้าน้อยลูโกชีพยายามเฝ้าจริงๆเป็นคริสเตียนเนี่ยเป็นแสนคนนะเพราะฟังย้อนหลังเพแต่ว่าวรกะซีโกซิกรกะซีโนโกซีแต่พยายามเฝ้า แล้วก็ซีแล้วก็แชร์ย้อนหลังก็ยังได้พรนะคะวรกะซีดกะซีเหมือนคุณอารีบอกว่าเขาฟัง ย้อนหลังนะเขาแชร์ย้อนหลังเพราะเขาหาคลื่นไม่เจอเขาบอกอย่างนี้เมื่อวานนะวรกะซีโอโกโฟ แล้วก็ซีโรโกซีลูกพิญญาไม่รู้ไปไหนปกติเขาไม่เคยขาดประกาศโกชีโฮโกโฟนกะซีแต่มาปีนี้ขาดเรื่อยโรโกซีโนโกซีโรโกซีแต่ลูกวรพรฟังย้อนหลังลูกสุพินฟังย้อนหลัง โรโกซีโรกซีโรโกฟอนกะซีอะไรกะซี เอาขอพระเจ้ารักษาลูกจักริดให้หายคุณอารีให้หายประกาศซีเมื่อวานก็โทรมาบอกเขาเดินได้แล้ววรกาซีโรโกขอบคุณพระเจ้าทุกรายการนะพระกาลกาซีโรโกซี โรโกโลโกโฟรกาเซนันตโกโฟรกาเซนังกาเซนังกาซีขอพระเจ้าเทพระพรให้ทุกครอบครัวที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดที่บริสุทธิ์ไร้ทิฏฐิประกาศชีโรรอพระเจ้าแล้วก็ประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าและประกาศความดีงามของพระเจ้าไม่หยุด ไม่เคยหยุดพี่น้องประกาศชีโนโกโฟรกาซีความดีของพระองค์หยุดไม่ได้พี่น้อง เพราะเต็มล้นเต็มล้นเต็มล้นเต็มขนาดวรกาชีโฮโกโฟรกาซีเล่าวันก็ไม่จบต้องเล่าทุกวันวรกาชีโฮโรฟานกาซีฮานกาซีฮาลโกโฟขอพระเจ้าเทพพรลงมาให้ลูกเจ้าเอ ลูกจักริดลูกแชแลลูกๆทุกคนนะคะพระกาชิคุโรโกเซขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน10 นิ้วประนมบังคมข้อลาต่อเช้ารับมาฟังวาจาเศร้าเป็นนาเอ้ยว่าแม่ฟังวาจาเศร้าเป็นนาเอ้ย โลกนี้พระเจ้าประทานสุขสำราญเป็นบ้านชั่วคราวความสุขโลกีนี้ไม่ยืนยาวบ้านชั่วคราวจำต้องจากไปบ้านแท้จริงก็คือบ้านสวรรค์บ้านนิรันดร์ที่พระองค์ทรงให้ทุกคนได้โปรดกลับใจรับชีพใหม่ไปสวรรค์นั้นทุกคนโลกนี้ไม่จีรังยั่งยืนจงรีบตื่นกันทุกแห่งหนกลับใจเชื่อพระเจ้าทุกคนได้หลุดพ้นเป็นไทยไม่ต้องตกเป็นทาสฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า ลาลาติยาซีโอปาราซียาเซเรเซ ฮาเลลูยา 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 ไม่ขี้ลักไม่ขี้ฉ้อลาวนไม่เป็นคนพูดปดไม่คดไม่โกงไม่โดงไม่ดันไม่ตีรันฟันแทงไม่แหยงคนรักใครไม่ไหว้รูปเคารพไร่ไร่ไม่ล่วงประเวณีทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรนะแม่เออพระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่มนะ 31,098 ข้อ อ่านแล้วทบทวนนะคะ เราผิดข้อไหน เราต้องบำเพ็ญใหม่ ปฏิบัติใหม่ ตามพระองค์ทรงนำทุกวันนะ ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ แชร์ให้มากนะลูก แชร์ทุกวัน แชร์อย่าหยุด เพราะเวลาจะหมดแล้ว ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าอวยพรจ้าลูกรัก สวัสดีจ้า